ฝรั่งวัยหลงลืม ตอนนี้อาการดีขึ้น จากที่แกป่วยนะคะ ที่แกไอแล้วก็มีเสมหะในคอเยอะ อันนี้เราก็ชงทุกวันนะ ชงชาให้แกดื่มทุกวัน ก็ในวันบางครั้งนะคะ ก็จะมี ขิง มีน้ำผึ้ง แล้วก็มีมะนาว บางครั้ง เราก็ใส่ฟ้าทะลายโจรลงไปบ้าง อย่างเงี้ย คือแต่ว่าใส่เยอะไม่ได้ ถ้าขมก็ไม่กินอีก แกจะเรื่องเยอะมากๆ แล้วก็ บางครั้งเราก็ใส่มะขามป้อมลงไปบ้าง คือสับเปลี่ยนกันไปให้แกดื่มทุกวัน ก็ตอนนี้ก็ดื่มมาเป็นอาทิตย์แล้ว ก็อาการที่แกเป็นก็ดีขึ้น ตอนที่ไปหาหมอนะคะ ที่หมอก็สงสัยว่าอาจจะเป็นโรคปอดหรืออะไร แต่เขาก็ให้มาสังเกตอาการ ก็การมาสังเกตอาการนี่คือว่าไม่ได้ให้ยานะ <laughs> ไม่ได้ให้ยา ให้เรา ปฏิบัติกับเขาเหมือนให้ดื่มชาดื่มอะไรอย่างเงี้ย รักษาตัวเอง ก็ประเทศนี้เขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ คือว่าเขาก็ไม่ค่อยให้ยาถ้าไม่จำเป็นอะไรประมาณนี้ ตอนนี้อาการแกดีขึ้นค่ะ